ต้อนรับวาเลนไทน์เดือนแห่งความรัก กับความรู้ดีๆ ที่โดนใจ ไปพัฒนา skill ด้วยกันกับ สิบสอง หลักสูตรนี้เลย มาเริ่มต้นกันที่หลักสูตรที่ หนึ่ง การประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในสายงานประกัน Applying Generative เอ ไอ in the Insurance Sector เพื่อเสริมสร้างความรู้ และทักษะให้กับพนักงานใหม่ในอุตสาหกรรมประกันภัย ในการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า และความเสี่ยง ไปจนถึงการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านกฎหมาย และระเบียบ ก้าวสู่ความสำเร็จในสายงานประกันภัยอย่างมั่นคง และมาต่อกับหลักสูตรที่ สอง ESG เบื้องต้นสู่พื้นฐานการพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืน ESG Introduction and How to Apply for Business เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจหลักการพื้นฐาน รวมไปถึงปัจจัย ESG ที่สำคัญ และรู้วิธีการรายงานผลการดำเนินงานด้าน ESG อย่างโปร่งใส น่าเชื่อถือที่มาพร้อมกับกรณีศึกษาขององค์กรที่ประสบความสำเร็จในการนำ ESG มาใช้ กับหลักสูตรที่ สาม How to Convince and Negotiate งานอย่างไรให้นาย Approve How to Convince and Negotiate for the Boss Approving ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในตำแหน่งหรือสายงานไหน การขายงานให้หัวหน้าย่อมเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเราก็จำเป็นต้องต่อรองหรือโน้มน้าวใจหัวหน้า เพื่อให้ขายงานได้ผ่าน และตามมาด้วยหลักสูตรที่ สี่ เทคนิคการสื่อสารอย่างลึกซึ้งและทรงพลัง Deep and High Impact Communication เพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ใช่เพียงแค่ฟังแล้วจบไป แต่จะเน้นที่การสื่อสารเชิงลึก เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม เมื่อสื่อสารแล้วสามารถกระตุ้นผู้ฟังให้อยากปฏิบัติตาม หลักสูตรที่ ห้า หลักสูตรผู้นำตามสถานการณ์ ศิลปะการโค้ชและการให้ feedback Situation Leadership Coaching and Feedback for Leader เพื่อช่วยให้ผู้เรียนที่เป็นหัวหน้า ได้เรียนรู้framework ที่สำคัญ ในการแสดงบทบาทของหัวหน้ารูปแบบต่างๆ ตามสถานการณ์อย่างเหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของลูกน้องได้อย่างเต็มที่ และสร้างทีมงานที่มีประสิทธิภาพได้ หลักสูตรที่ หก การสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงานด้วยการคิดบวก Motivation Team with Positive Thinking ช่วยให้บุคลากรในองค์กร สามารถเรียนรู้วิธีการสร้างแรงจูงใจ และแนวคิดเชิงบวกนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายในชีวิตของตนเอง จนนำไปสู่การสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า หรือผู้ใช้บริการขององค์กรต่อไป และหลักสูตรที่ เจ็ด สุขภาพดีขึ้นได้ใน ยี่สิบเอ็ด วัน twenty-one Days Office Wellness Challenge Part หนึ่ง ที่ประกบมากับหลักสูตรที่ แปด สุขภาพดีขึ้นได้ใน ยี่สิบเอ็ด วัน twenty-one Days Office Wellness Challenge Part ทู หลักสูตรนี้ออกแบบให้พนักงานมีความตระหนักรู้ และส่งเสริมทักษะในการดูแลสุขภาพ ให้สอดคล้องกับการทำกิจวัตรประจำวันในที่ทำงาน โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ในแต่ละวันในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และฝึกการหายใจ และปิดท้ายด้วยหลักสูตรที่ เก้า ทำงานยังไงให้มีเงินใช้ตลอดชีวิต วิธีมีเงินใช้ตลอดชีวิต Life Long Rich Part ทู ที่มาพร้อมกับหลักสูตรที่ สิบ ทำงานยังไงให้มีเงินใช้ตลอดชีวิต เตรียมเงินเดือนให้ตัวเองใช้หลังเกษียณ Life Long Rich Part ทรี ที่จะชวนให้คุณมาเรียนรู้จิตวิทยาการหาเงิน และให้เงินกลับมาหา เสริมสร้างทักษะวางแผนการเงินสำหรับคนทำงานประจำและอาชีพอิสระที่ต้องการมีเงินใช้ตลอดชีวิต หลักสูตรที่ สิบเอ็ด การจัดการการเงินระหว่างประเทศ International Financial Management ที่มุ่งเน้นการให้ความรู้และทักษะที่จำเป็นในการจัดการการเงินในธุรกิจที่ดำเนินการข้ามพรมแดน ครอบคลุมแนวทางการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินระหว่างประเทศ หลักสูตรที่ สิบสอง พื้นฐานงบการเงิน และการวิเคราะห์งบการเงินเบื้องต้นขององค์กร Financial Reporting and Analysis พื้นฐานเพื่อทำให้เห็นภาพรวม และทำความเข้าใจเบื้องต้นของงบการเงิน การวิเคราะห์เบื้องต้น พร้อมที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมในเชิงลึกต่อในแต่ละหัวข้อที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น และเรายังมีอีกหลากหลายหลักสูตร จาก partner ผู้เชี่ยวชาญ มาพัฒนาตัวเองได้ง่ายๆ ที่นี่ที่เดียว Coniverse